สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพร ไม้หายากและไม้มงคล พี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง นะครับ พี่น้องแล้วเห็นดอกก็ที่พ่อนึกออกอยู่ที่เนาะ เพิ่นเอิ้นว่าต้นชัยพฤกษ์พี่น้อง ภาษาอีสานเอิ้นต้นกระพึก นะครับภาษา ภาคกลางเนี่ยเพิ่นเอิ้นต้นชัยพฤกษ์ นะครับ เป็น ไม้ที่เป็นน้ำมงคล นะครับพี่น้อง เป็นน้ำพระราชทาน มื้อนี้บ่เว้าเรื่องยาพี่น้องสิเว้าเรื่อง ความเป็นมงคลของเรา ไม้ชัยพฤกษ์นี่เป็น ไม้ยืนต้นขนาดน้อยถึงกลางพี่น้อง ขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับที่ เกิดขึ้นอยู่ทั่วไป นะครับ ต้นหมากก็ที่นำเขามาปลูกพี่น้องขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ด นี่เราเกิดฝักแล้วพี่น้องฝักแก่แล้ว เพิ่นเอิ่นว่าต้นชัยพฤกษ์ นะครับ ลักษณะใบพี่น้องเป็นใบประกอบ แบบขนนก จุดไฮไลท์สำคัญก็คือทุกส่วนจะมีขนปกคลุมหนาแน่น ขนหนุ่มๆปกคลุม ลักษณะดอกพี่น้องนี่ดอกเล่าเป็นเขาเอิ้นดอกซากุระเมืองไทยเนี่ย กำลังสิเริ่มออก นะครับเป็นไม้มงคลที่มีดอกสวย ออกดอกเป็นช่อพี่น้อง เป็นช่อใหญ่ ในหนึ่งช่อใหญ่ก็จะมีดอกย่อย ดอกของเราสีนี่สีขาวออกอมชมพู พอตะบานออกมาก็สีขาว พอตะดอกตูมก็ สีชมพู นะครับฝักของเราเป็นแบบฝักคูนพี่น้อง แต่ว่าออกสีน้ำตาลเทามีขนปกคลุมเหือน อยู่ข้างในที่มี เมล็ด ที่หักให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ผู้เฒ่านิยมเอาไปกินหมาก ส่วนที่เป็น สรรพคุณส่วนที่มีสรรพคุณทางยาคือส่วนที่เป็นเมล็ดพี่น้อง กับ เนื้อหุ้มเมล็ดนี่ แต่ว่ามื้อนี้ที่เว้าเรื่องนี้พี่น้อง เรื่อง กาฝาก ต้นชัยพฤกษ์ ซึ่งเป็น กาฝากที่ เกิดขึ้นอยู่ใต้เกิดขึ้นอยู่กับ ไม้มงคล ไม้ชัยพฤกษ์ นะครับเพิ่นเป็นไม้ที่มีคุณวิเศษในทางมหาอำนาจ เฮ็ดสิขึ้นเอาได้พี่น้องสูงเติบอยู่ ก็เลยสิแกะแล้วก็สิ จังค่อยเบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้องนี่พี่น้องแต่งออกมาแล้วที่เป็นแบบนี้ เนื้อในจะสีเหลือง สีเหลืองดังทองเลยพี่น้อง บ่ทันได้ทำความสะอาดออกบ่ทันได้แต่งคมออก เหมือนแต่ผึ่ง แยกชิ้นส่วน เป็นหยัง กะโป๋ Channel จัง อยากนำเสนอตัวนี้พี่น้องเพราะว่า กาฝากคูณกาฝากชัยพฤกษ์กาฝากราชพฤกษ์กาฝากพยุง และอื่นๆอีกพวกมะลุมพวกนี้นี่เป็นไม้มงคล ที่จัดอยู่ในมงคลทั้งเก้า นะครับ โดยเฉพาะกาฝากชัยพฤกษ์นี่สิหายากพิเศษพี่น้อง ต้นชัยพฤกษ์นี่ บ่ค่อยเกิดกาฝากง่ายๆนะ แล้วก็ส่วนมากก็สิมีต้นน้อยที่ ต้นโตเต็มวัยนี่ที่บ่ค่อยมี ที่หายาก นะครับ พอดี จังหวะดีโอกาสงามกับโป Channel ไปพอไว้พอดีพอดีนะครับอยู่ ต้นชัยพฤกษ์ที่ทางโรงเรียนเขาเจ้าปลูกไว้อายุ20-30 ปีพี่น้อง พอดีเกิดกาฝากพอดีก็เลยเล็งเห็น เลยอยากนำเอาความเป็นมงคลนี่ไปฝากพี่ฝากน้องนะโดยการถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ นะครับผม เป็นของทนสิทธิ์ที่หายากเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีหรือบ้านใดมี หรือ ต้นชัยพฤกษ์ของ FC มีก็ เก็บไว้ นะครับตัดแล้วก็เก็บไว้ เฮาอยากเข้าสู่พิธี พุทธาภิเษกเขาก็จังค่อยนำไป นะครับ เป็นของทนสิทธิ์ที่บ่ต้องปลุกเสกก็มีอานุภาพพี่น้องเพราะว่าเป็นไม้ที่เป็นน้ำมงคล เป็นข่อยเป็นความ ขึ้นโลงขึ้นศาล ใส่ตัวนี้พกติดตัว เวลาไปศาลสุดยอดมากพี่น้องเพราะว่าเคยมีคนใส่แล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้ว กับต้นชัยพฤกษ์ น้ำเล่าคือชนะมาร ชนะหมู่มาร นะครับ หรือไปค้าไปขายหรือที่ไป ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ดีพี่น้อง แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุข เป็นมหาอำนาจในตัว ครับพี่น้องประมาณนี้พี่น้องเด้อ นะครับ อำลาพาจากพี่น้องโดยภาพอันเป็นมหามงคลนี้ ด้วยภาพของกาฝาก ต้นชัยพฤกษ์นะครับกะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่า สำบายดีครับพี่น้องครับ